ช่วงเช้าวันนี้พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ พร้อมด้วยนายวัชระหัสภาคที่ปรึกษาด้านการพัฒนาสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.และคณะอนุกรรมการเดินทางไปยังโครงการทำนบดินคลองบางพ่อตาพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลคลองศกอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อติดตามการดำเนินงานในห้วงระยะเวลาที่ผ่านมาพร้อมรับฟังการบริหารจัดการน้ำภายในโครงการ สำหรับโครงการทำนบดินคลองบางพ่อตาพร้อมระบบส่งน้ำเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคในพื้นที่หมู่หกตำบลคลองศกอำเภอพนม โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานกปร.ให้กรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างทำนบดินขนาดกว้าง หก เมตร สูง หก เมตร ยาว หนึ่งร้อยสิบ เมตร ความจุ สามหมื่น ลูกบาศก์เมตร และบ่อพักน้ำขนาดความจุ เจ็ดสิบ ลูกบาศก์เมตร จำนวน สอง แห่ง พร้อมระบบท่อส่งน้ำจำนวน สอง สาย และอาคารประกอบจำนวน ยี่สิบสาม แห่ง เริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันราษฎร หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครัวเรือนมีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคเพียงพอตลอดปี สามารถช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ ทางนี้ราษฎรมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อสอดส่องดูแลและบำรุงรักษาโครงการให้คงสภาพเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวม ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางมายังโครงการอ่างเก็บน้ำคลองศรีสุขอันเนื่องมาจากพระราชดำริกิจกรรมฝายบ้านตาวันตำบลคลองชะอุ่นอำเภอพนมในการนี้ได้รับฟังการดำเนินงานและการบริหารจัดการน้ำฝายบ้านตาวันซึ่งเป็นหนึ่งในสามฝายของโครงการอ่างเก็บน้ำคลองศรีสุขโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานกปร.ได้สนับสนุนงบประมาณให้กรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างฝายบ้านตาวันมีลักษณะเป็นฝายคอนกรีตเสริมเหล็กความยาวสันฝาย ยี่สิบ เมตร สูง สาม เมตร พร้อมขุดสระเก็บน้ำบริเวณหน้าฝายและทำรางระบายน้ำดาดคอนกรีต ปัจจุบันดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จสามารถส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎรในพื้นที่ตำบลคลองชะอุ่นอำเภอพนมและพื้นที่ใกล้เคียงประมาณ สามร้อยหกสิบ ครัวเรือนและสนับสนุนพื้นที่การเกษตรประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ ไร่ อีกสองฝายคือฝายบ้านแสนสุขและฝายถ้ำน้ำลอดขณะนี้อยู่ในขั้นตอนดำเนินงานก่อสร้างเมื่อดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถช่วยให้ราษฎรมีน้ำเพื่ออุปโภคและทำการเกษตรอย่างเพียงพอ ทางนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศ์รวม สามสิบแปด โครงการ แยกเป็นด้านการพัฒนาแหล่งน้ำถึง ยี่สิบหก โครงการ นอกนั้นเป็นการพัฒนาด้านสวัสดิการสังคม การศึกษา ส่งเสริมอาชีพ คมนาคม สื่อสาร สิ่งแวดล้อม และอื่นๆ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ราษฎรเป็นล้นพ้น